สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ไม่ผิดหวัง นักร้องหนุ่ม ตามจีบนางเอกรุ่นพี่ตั้งแต่อายุ 16 ล่าสุดคบกันได้ 7 ปีแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ผ่านพ้นอุปสรรคกันมาอย่างมากมายสำหรับนักร้องหนุ่ม การทศนะ และนางเอกสาวแพมมี่ โดยทั้งคู่ได้เล่าว่า เคยเลิกกัน เพราะปัญหาอายุห่างกัน ช่วงที่การอายุ 16 และแพมมี่กำลังจะอายุ 17 การเล่าว่าเคยต้องพิสูจน์ตัวเอง ด้วยความเราเด็กอยากให้เห็นว่าเราโต ก็มีง้อ แต่งเพลงให้ขี้แง เราก็พิสูจน์ด้วยการเขียนเพลงก่อน ตอนแรกยังไม่มีกีตาร์ก็ขายเพลงอย่างเดียว ไม่มีดนตรีขายเพลงละ 3,000 บาท ได้เงิน 3,000 ก้อนแรก มาซื้อกีตาร์เพื่อแต่งเพลง และขายเอาเงิน 3,000 มาหาเขาที่อุดรธานี แพมบอกว่าเมื่อก่อนเวลาเขาจะมาหาเขาจะขอเงินแม่เขามา เลยให้ลู่ทางว่าถ้าแต่งเพลงได้ก็แต่งเพลงขายซิ มันมีกลุ่มรับซื้อเพลงอยู่แล้ว การเสริมว่าเขาทำให้ผมโตขึ้น ทำให้เรารู้จักวิธีคิด รู้จักลู่ทางที่สามารถทำให้เราหาตังค์ได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ